สาร วันนี้ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการท่านคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งครับ ชาวอำเภอห้วยราช ซึ่งมีทั้งหมด แปดตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน แปดพัน ครัวเรือน และ สามหมื่นหกพัน คน ขอต้อนรับท่าน เข้าสู่อำเภอห้วยราชเพื่อ ให้คะแนน เป็นที่หนึ่งของระดับจังหวัด บุรีรัมย์ในวันนี้ครับเราหวังเช่นนั้นครับ ก็ ขอ ท่านได้ดำเนินการต่อเลยครับขอยินดียินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอห้วยราชท่านสุธีคำมาเมืองที่ ได้ทำหน้าที่ท่านเป็นพ่อเมืองอำเภอห้วยราชครับท่านอยู่ห้วยราชได้นำพา หัวหน้าส่วนราชการคณะทำงาน นะครับได้ดำเนินการผลงานเป็นที่ประจักษ์หลายๆอย่างนะครับรวมถึงการดำเนินงานเป็นที่เชิดหน้าชูตาในระดับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ และวันนี้อีกวันหนึ่งครับที่หมู่บ้านสนวนนอกซึ่งเป็นเขตปกครองของท่านในอำเภอห้วยราชนะครับได้มีโอกาส นำเสนอผลงานให้ท่านประธานและคณะกรรมการตรวจผลงานและตัดสินกรรมการคณะกรรมการหมู่บ้านดีเด่นในระดับจังหวัดนะครับวันนี้เป็น